อ๋อ ก็ คุณพูดดีกว่า
ก่อนอื่นเลยขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่มาดูคอนเสิร์ตพี่โต พูดแทน
พูดแทน
นะครับผมก็ดีใจครับผมที่ได้เจอ
ครับ
แฟนๆที่เมืองไทยอีกรอบหนึ่งเป็นไงครับวันนี้สนุกไหมครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ วันนี้นะครับก็ มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณนิชคุณด้วย
พี่โตครับ
ที่มาเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตนี้นะครับเพราะว่า เราก็รู้กันว่าไม่มีทางได้มาเป็นนิชคุณมาเป็น guest ในคอนเสิร์ตง่ายๆนะครับคอนเสิร์ตที่ขอบคุณแบรนด์ด้วยแล้วก็ ขอให้คนตบมือให้กับแบรนด์ได้ไหมครับ วันนี้พวกเรามีความสุขมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่เราพูดไปแล้วในคอนเสิร์ตนะครับว่ากำลังใจนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับศิลปินทุกคนนะครับ หวังว่าพวกคุณจะสนับสนุนศิลปินคนไทย อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ